อันตรายเหมือนกัน
นายอนันต์อีกแล้วเหรอ แล้วแล้วนี่เขาจะทำอะไรอ่ะฮะวัน
วันคิดว่าคงเล่นแรงแน่นะพี่คราวนี้
ขนาดไหนครับ
นายอนันต์น่ะสามารถฆ่าคนได้ง่ายๆเลยล่ะคุณหมอ นี่ แล้วน้าจิตน่ะเขาจะทำยังไงล่ะ
ตอนนี้เขาก็ได้แต่รอนะ แต่ว่านายชาติชายเพื่อนเขาอะมาขอร้องให้วันช่วย
วันช่วยก็ได้เหรอ จริงสิวันรู้จักคนใหญ่คนโตตั้งเยอะน่ะนะ วันช่วยก็หน่อยนะนะวันนะ นะ
จ้าพี่ ยังไงวันก็ต้องช่วยเขาอยู่แล้วล่ะพี่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกนะ เอ๋ว่าแต่ว่าดอกไม้นี่ก็สวยดีเหมือนกันนะ เดี๋ยววันไปใส่จัดการให้แล้วกันนะ
ขอพูดคุณสิริวดีครับ ผมปัตปัตตภีครับ วดีเหรอ อ่าผมปัตตภีพูดนะครับ ขอโทษด้วยที่ไม่ค่อยว่าง เย็นนี้ไปทานข้าวด้วยกันนะ ว่างสิครับแต่ผมจะไปรับ งานยุ่งไหมครับตอนนี้
ค่ะ
แล้วคุณพ่อคุณแม่คุณล่ะ
ก็ สบายดีค่ะเหมือนเดิม หมอล่ะคะ
ก็งานยุ่งเหมือนเดิมคนไข้มาก
เหรอคะ
ลองทานนี่หน่อยสิครับ
ค่ะ
ว่าดีครับ เรื่องของเรา
ทำไมเหรอคะ
เรามาแต่งงานทันทีดีไหมฮะ ว่าดี ทำไมคุณทำหน้าอย่างนั้น
หมอจะแต่งงานกับฉันเหรอคะ
ก็เรามั่นกันมานานแล้ว เออ หรือคุณว่ายังไง
ค่ะ ฉันจะแต่งงานกับหมอ
โทษนะคะ ช่วยเช็คบัญชีของคุณเทียนวัน จะใช้ credit card นะคะ
จ่ายเรียบร้อยแล้วค่ะ
ยังไม่ได้จ่ายเลยนะคะ ไม่ทราบว่าผิดหรือเปล่าคะ
จ่ายแล้วจริงๆค่ะ
เอ๊ะเป็นไปได้ยังไงคะ ก็ดิฉันยังไม่ได้จ่ายเลยนี่คะ
มีอะไรเหรอวัน
ก็บัญชีของพี่สิจ๊ะเขาบอกว่าจ่ายแล้วอะแต่เรายังไม่ได้จ่ายเลย
ยังไงกันเนี่ย
ใครเป็นคนจ่ายคะ มีชื่อไหมคะ
มีนะคะ คุณอนันต์อนันตกิจจ่ายนะคะ
ขอบคุณมากนะคะ
มาแล้วค่ะมาแล้วน้ำเย็นๆชื่นชื่นใจ ดื่มก่อนนะคะคุณวันค่ะ คุณเทียนเชิญค่ะ
อืมขอบใจมากเพน วัน คิดอะไรอยู่
วันกำลังคิดถึงไอ้อนันต์น่ะสิ เขาชักจะใกล้เราเข้ามาทุกทีแล้วนะพี่ แต่ก็ดี
ดียังไงเหรอ พี่ว่ามันอันตรายมากเลยนะ อืม แล้วนี่วันจะทำไงต่อไปเนี่ยไอ้เรื่องที่เขามาจ่ายค่ายาอะไรให้อ่ะ
เดี๋ยววันจะจัดการเองพี่
เพนรับเองค่ะเพนรับเองค่ะ ฮัลโหล สวัสดีค่ะ โอ้แล้ววันนี้ไม่ไปเล่นตลกอีกเหรอคะ อ๋อ เหรอคะ ค่ะ ได้ค่ะ ค่ะค่ะค่ะ
ใครเพน
คุณวันค่ะ คุณชาติชายค่ะ ต้องนะคะ
ฮัลโหล โทรมาทำไมหรอ อ๋อ ขอบคุณนะที่เป็นห่วง ไม่ต้องเป็นห่วงฉันหรอก นี่พี่เทียนเขาก็กลับบ้านมาแล้ว อืม อ๋อ เรื่องกฐินน่ะเหรอ วันคิดว่าวันช่วยแน่นะ แต่เดี๋ยววันขอใช้เวลาแป๊บนึงแล้วกัน แล้วคุณน่ะอยู่ที่ไหนล่ะ อืม อยู่บ้านแฟน
อืมไม่ใช่บ้านแฟน เอ๊ะนี่คุณพูดไม่รู้เรื่องหรือยังไงบอกว่าไม่ใช่บ้านแฟนไม่ใช่บ้านแฟนไม่ใช่บ้านแฟน นั่นนั่นนั่น อย่าหึงไม่เข้าเรื่องสิคะ อุ้ยอย่าด่าสิปะโท โอเคโอเคโอเคไม่ได้หึงไม่ได้หึงคุณไม่ได้หึงผมเลยเอ้า นี่แล้วคุณเชื่อหรือยังว่าผมยังไม่มีแฟน อืม ก็รอให้คุณใจอ่อนอยู่นี่ไง เออ อันนี้ได้นะเอาแค่นี้ก่อนนะแล้วเดี๋ยวผมค่อยโทรไปใหม่นะอุ้ย จ้าฮะ ขาว หิวไหม ไปกินอะไรกันไหมหรือว่าจะให้พี่ไปซื้อให้เผื่อ
อ้าวมาอยู่ที่นี่เองทั้งสองคนเลย เออคุณชาติชายอาขอบคุณมากนะคะที่เป็นห่วงน้องมาดูแลน้อง
อ๋อ
นี่ถ้าไม่ได้คุณชาติชายนะเออไม่รู้จะกลุ้มใจไม่รู้สักกี่เท่า
อ๋อไม่เป็นไรละครับคือผมห่วงทุกคนเลยครับ
ที่จริงอะนะคะ พี่ชายอะเขามีห่วงที่อื่นอีกค่ะคุณแม่ เราอะอาจจะรบกวนเขามากเกินไปก็ได้ค่ะ
เอ้า ยายขาวแกพูดเล่นได้เป็นเรื่องอย่างนี้ได้ยังไงพี่ชายก็จะมีใครลูกไม่มีหรอก ไม่งั้นเขาจะมาที่นี่ได้ทุกวันทุกวันได้ยังไงจ๊ะ จริงไหมคะคุณชาติชาย
เอ่อคือมันก็น่าจะจริงครับแต่ว่าคือ
อา อาคืออาฝากน้องด้วยนะคะยายขาวนี่น่าสงสารมากเลยแกไม่รู้จะพึ่งใครมีพี่ชายอยู่กับเขาก็คนเดียว
คือจริงๆจริงๆในในบรรดาไอ้เพื่อนๆในนถิ่นเนี่ยนะครับคือพวกเราก็เอ่อคือ
เออ
ตาวิโรจน์
อ่าอ่าอ่า
สวัสดีครับคุณอาครับ
จ้า
วิโรจน์มาช้าไปนะ
เฮ้ยช้ามาไงแกนี่ข้าลางานมาครึ่งวันนะเนี่ยไม่รู้สิ้นเดือนนี้จะถูกตัดเงินเดือนเท่าไหร่เลย แล้วแล้วนี่ทำไม มีเรื่องอะไร